มองเห็นไหมครับ
เออฮะ
เห็นไหมครับ
ผมว่าจะลงไปเมื่อยังไม่ได้ถอดกางเกงเลย <laughs> ลง เออผมเห็นมันลงตัวนั้นนะตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวผมถอดกางเกงดีกว่า
อย่าลงมาเลยลม
เหรอ
อย่าลง
โอ้ ได้เยอะเหมือนกันนะ
เมื่อวานได้ไปโลหนึ่ง
โอ้ โอ้เยอะเลยครับ
หวาน 28ตัวโลไง
เนี่ย อ่าฮะ
ตัวมันใหญ่
ฮะมาพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งลุงมันหาปลาตีน เพิ่นในหลายของเพิ่นอยู่แต่ละ
ล้วงเป็นไม่ได้หรอกไม่ทันมัน
นี่ครับปลาตีน ฮะฮะ
บางทีไปโดนตัวมันคุดแล้ว
อ๋อฮะ
คุดเก่ง
ครับครับเนี่ยผมเห็นตัวหนึ่งมันอยู่ตรงนั้นน่ะบ่อนั่นน่ะ
บางทีมันลงรูไอ้ปลากระจังไอ้ปลาปนๆน่ะ
ครับครับ
อย่าลงเลยหลม
นะ โอ้ตัวใหญ่เบ้งเลย
ไปแกงเนี่ยแกงเขียวหวานแกงแดงอะไร
แกง อ๋อมันแกงเขียวหวานอร่อยเหรอ
แกงเขียวหวานน่ะ
อ๋อแต่ผมเห็นคนบางที ขายแพงเหมือนกันนะพวกนี้เนาะ โลหนึ่งตั้งหลายร้อยนะผมว่านะ ลุงไม่ลองล้วงไปตรงเนี้ยผมเห็นมันล้วงเอาไม่ทันเลยเหรอ
อย่าลงไปล้วงเลยถ้าไม่เป็นอย่าลงไม่ทันหรอก
เหรอ โอ้ว่าจะเดินตามทำไงจะเดินตามได้ ถ้ายืนลงมันลึกลงไปเลยเหรอ
ลึกมันลม
โอ้มันมีน้ำเดือดขึ้นมันมีน้ำขึ้นมาข้างบนด้วยนะ คุณนึกว่าหาปูกัน นี่ครับวิธีหาปลาตีน ภาษาไทยเขามีเรียกอย่างอื่นไหม ปลาตีนเหมือนกันเหรอ
โดนตัวแล้วก็ลงอีก ต้องขุดมันนะ
นะ นี่ครับเพิ่นกำลังมันมุดลงไปเพิ่นกำลังจกเอา มันเป็นที่ดินลม ทีนี้เขาเรียกอะไรลุงที่นี่ เขาเรียกยังไงเนี่ยที่เราหาอยู่เนี่ย บางปูเหรอ
บางปู
บางปูไอ้ที่มันจะลงทะเลเนี่ยนะ ฮะ
อันนี้หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
จะไปคลองตะตุกหมู่สอง
อ๋อฮะได้แล้วนั่นนะ โอ้โหได้อีกแล้วครับเนี่ย
ถ้ามาลงรู้ดีไม่ได้หรอกไอ้รู้ใหญ่เนี่ย
ครับ ถ้าผมเดินลงไปมันจะถึงเอวไหม
โอ้ยลึกอย่าลงมาเลย
นะ
อย่าลงเชื่อ
แนะนำไม่ให้ลงเลยใช่ไหม ได้อีกแล้วครับตัว ได้อีกแล้วตัวหนึ่งโอ้ยลืมเบาไทย
ได้ค่าเหล้าขาวแล้ว
<laughs> โอ้
ได้ไปก็ไปซื้อเหล้าขาวกิน
ซื้อเหล้าขาวกิน
ครับ
นะ ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆนะผมว่าเนาะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง มันกำลังขึ้น ผมมาลักถ่ายมัน ผมนั่งจอบตัวโดนนี่นี่ มันกำลังขึ้นมาแล้วพี่น้อง ต้องมาลักถ่าย พอคนเงียบปุ๊บมันสิขึ้นมาหลายๆ แต่เว้าแฮงบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันสิแล่นหนี นี่พี่น้อง ตัวหนึ่งมันกำลังออกจากฮูพี่น้อง นี่กำลังออกจากฮู เพิ่นคิดว่าคนหนีเบิด เพิ่นเลยขึ้นพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ไต่งอมแงมงอมแงม ขึ้นหลายคัก นี่พี่น้อง มีอีกสองตัวเพิ่นย่างเล่นกัน นี่สองตัวพี่น้อง <coughs> โอ้ หลายแฮง ออกมาอีกแล้วครับ ตัวหนึ่งพุ่น ที่ไต่งมงามงมงามออกมาอีกแล้ว ตัวนี้ออกมาอีกแล้วครับ <coughs> โอ้ ลุงไปไสน้อลุง พอลุงย่างผ่านไปปุ๊บ ป๊อด ปลาตีนออกมาหลายคัก พอลุงกลับมา มันก็เข้าฮูอีกคือเก่าพี่น้อง เนี่ยมันเริ่มไต่ออกมาอีกแล้วครับ โอ้ นี่ครับ เพิ่นเริ่มขึ้นจากน้ำแล้ว ขึ้นมาเล่นกันบาดนี้พี่น้อง เพิ่นเริ่มไต่แล้ว เริ่มสิลงฮู เพิ่นเห็นคนเพิ่นจอบสิลงหม่องเพิ่นแล้ว โอ้ ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นมาอีกแล้ว เพิ่นเห็นคนเงียบเพิ่นลงมาแล้วพี่น้อง เว้าแฮงบ่ได้มันสิตื่น คันเว้าแฮงมันสิตื่นพี่น้อง เพิ่นเริ่มขึ้นมาแล้ว เพราะคนมันเงียบ โอ้ ปลาตีนหลายแฮงพี่น้อง โล 100 200 เด้อพี่น้องเด้อ ปลาตีน ที่ลุงเพิ่นมาหากันนะ เพิ่นว่าหาได้พอซื้อเหล้าขาว แต่โลกิโลหนึ่งแพงพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นแหล่งมันคักๆ หม่องนี้หลายคัก นี่พี่น้อง นี่ก็ขึ้นอีกแล้ว มันเริ่มเล่นแล้ว เออ เพิ่นไล่กัน เออ เป็นตัวเอฟเลยพี่น้องเอ้ย ปาด ตัวมักอยู่ในน้ำมันนะ 5 โตโลแท้ผมว่า ใหญ่แฮงว่ะ อ้วนขนาด ปาด พุ่นนะ ตัวใหญ่คักพี่น้อง นี่คือเอิ้นปลาตีน โลละ 200-300 พี่น้อง บ่คิดว่ามันสิมีราคาปานนี้ เออ เพิ่นเล่นกันว่าเพิ่นขึ้น เริ่มขึ้นมาแล้ว คนมันเงียบ เดี๋ยวถ้าลุงมานะ มันก็สิแล่นลงฮูอีก เจอนักพิฆาตมา เออ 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 ไล่กันพี่น้อง